ฮัลโหลครับ วันนี้ผมจ่ายแน่นอนครับ ครับ ได้ครับ เอาเฮ้ย เงินหายไปไหนวะ เอมี่ เงินที่วางตรงนี้หายไปไหน
ไม่รู้ค่ะหนูไม่เห็น
ถ้าแกไม่ได้ขโมยไปอ่ะแล้วมันจะหายไปได้ไง
หนูไม่ได้ขโมยไปนะคะ หนูทำงานให้คุณอามอยู่งกงกจะเอาเวลาที่ไหนไปขโมยล่ะคะ
มันหายไปไหนวะ
ก็เอาไปตอนที่คุณอาร์มเผลอไงคะ ตอนนี้เงินอยู่ที่ไอเคนค่ะ
ไอ้เคน เอมี่ นี่พวกแกสองคนกล้าลองดีกับฉันเหรอฮะ
กล้าสิคะ ก็มันเป็นเงินที่พวกหนูควรได้นี่
ใช่ ที่ผ่านมาพวกเราก็ยอมคุณอามมามากพอละ
เอาเฮ้ย รีบกินรีบไปทำงานได้แล้ว ชักช้าจริงเว้ย
คุณอามคะ ไอ้พลอยมันกินไม่ได้หรอกค่ะ คือ มันท้องมันไส้อยู่นะคะถ้ามันกินเข้าไปแล้วใจมันสั่นจะทำยังไงล่ะคะคุณอามพอจะมีไข่ต้มหรือว่าข้าวเจ้าสักถ้วยไหมคะ
เฮ้ย เรื่องมากจริง ไข่ต้มกับข้าวเนี่ยมันแพงเว้ยอย่างพวกแกเนี่ย ฉันซื้อเอ็มร้อยผสมกาแฟให้อ่ะ มันก็มูนหัวแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก ฉันกินแค่ นิดๆหน่อยๆให้พอมีแรงก็พอ
แกไม่ห่วงลูกแกบ้างเลยเหรอ
ก็ห่วง แต่ถ้าแกหวังดีเนี่ย ก็อยู่เงียบๆไปเถอะ ก่อนที่เราอ่ะจะไม่ได้กินอะไรเลย
เอมี่ แกก็กินเข้าไปแล้วล่ะกิน กินเสร็จอะ แล้วก็รีบไปทำงานนะ เพราะว่าคืนนี้ พวกแกต้องก่อกำแพงรอบบ้านให้หมด ถ้าพวกแกก่อไม่หมดไม่ต้องพัก เข้าใจกันใช่ไหม
เออคือแต่ว่า ทั้งหมดนั่นปกติแล้วพวกเราทำสามวันนะครับ
ทำไมวะไอ้เคน จะมีปัญหาอะไร
เออเปล่าครับ แต่ร่างกายพวกเราอะคงไม่ไหวแน่ๆยิ่งพลอยน่ะกำลังท้องอยู่ด้วย จะให้มันแบกหามอะก็ไม่ไหวอีก แบบเนี้ย ก็เท่ากับว่า ผมทำงานสองคนกับเอมี่นะครับ
ไม่รู้เว้ย พรุ่งนี้ฉันจะมาตรวจงาน ยังไงก็ต้องทำให้เสร็จ ไปทำงานได้แล้วไป ว่าทำอะไรอยู่เนี่ยเฮ้ย ไม่ไหวก็ลาออกเลยป่ะ
คุณอาม
ลุกสำอ้อยอยู่ได้เฮ้ย
มันท้องอยู่นะคุณอามไม่เห็นใจมันบ้างเลยเหรอ
เอาเฮ้ย เตือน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 จะนอนกินบ้านกินเมืองไปถึงไหนเนี่ยตื่นเร็ว
โอ้ยยังเช้าอยู่เลยครับ ยังไม่ถึงเวลาทำงานสักหน่อยอ่ะ
นั่นสิคะ หอมจัง หุย น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ
มามามาฉันอุตส่าห์เตรียมข้าวไว้ให้เนี่ย ถ้าใครไม่ตื่นน่ะก็ไม่ต้องกินนะ
เฮ้ย เฮ้ย ตื่นเร็ว คุณอามซื้อของกินมาเยอะเลย
ก็คงเป็นมาม่าก้นหม้อแล้วก็ไข่เจียวที่เหลือจากเศษอาหารใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่นะวันนี้คุณอามนึกอะไรก็ไม่รู้ไม่มีไข่เจียวกับมาม่าเลย แต่ของกินอร่อยเร็ว ไปเร็ว
โอ้ น่ากินทั้งนั้นเลยอะ
อืม โอ้โห อร่อยไหม
อืม กิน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 
อืม
เอาเฮ้ยพลอย กินช้าๆหน่อยก็ได้เฮ้ยไปอดอยากมาจากไหนเนี่ย ฮะ
มันกล้าถาม
เห็นคุณอาร์มดูแลคนงานดีแบบนี้ฉันก็สบายใจแล้วค่ะ
โอ้ย สวัสดีครับคุณเมย์ทำไมคุณเมย์จะมาเนี่ยไม่บอกผมล่วงหน้าล่ะครับ ผมไม่ได้เตรียมข้าวเช้าไว้ให้
ไม่เป็นไรค่ะฉันทานมาแล้วแค่อยากมาตรวจดูความเรียบร้อยเฉยๆเดี๋ยวก็กลับแล้วค่ะ
ครับ
ถึงว่าล่ะทำไมได้กินแต่ของดีๆที่แท้ก็คุณเมย์มา
นั่นสิ ฉันอะอยากให้คุณเมย์มาทุกวันเลย
เออคุณเมย์ครับผมว่า ไปตรงนู้นก่อนดีกว่าครับ
ได้ค่ะถ้าอย่างนั้นฉันไปก่อนนะกินให้อิ่มๆล่ะ
ค่ะ
ครับ
เฮ้ยกินไม่ลงแล้วเนี่ย
ทำเดียวหน้าอีกแล้ว กรรมก็มาตกที่พวกเราตลอดเลยอ่ะ
หุย เอาอีกแล้วเว้ย กินข้าวเช้าทีไรเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเดี๋ยวมานะ
อ๋อ คุณอามคะ เดี๋ยวต้นเดือนหน้าเนี่ยฉันจะพาคนงานไปไซต์งานอื่นนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ ค่าแรงของพนักงานเดือนนี้
ขอบคุณครับคุณเมย์
อ๋อคนที่ท้องเนี่ยก็ให้เงินเดือนเท่ากันเลยนะคะ แล้วก็อย่าใช้งานเขาหนักให้เขาทำงานเบาๆก็พอ มันจะได้ดีต่อสุขภาพเด็กแล้วก็สุขภาพคนงานเราด้วยยังไงบริษัทเราเนี่ยก็มีนโยบายดูแลคนท้องแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
แน่นอนอยู่แล้วครับคุณเมย์ คนงานที่เนี่ยก็เหมือนครอบครัวของผม เชื่อได้เลยครับ ผมจะดูแลเป็นอย่างดีเลย
ดีแล้วล่ะค่ะที่คุณอาร์มดูแลพนักงานตามนโยบายของบริษัทเราอย่างเคร่งครัดเพราะว่าบริษัทเราเนี่ยเชื่อว่าถ้าเราดูแลพนักงานดีเขาก็จะทำงานออกมาดี
ครับคุณเมย์
หืมตอแหลได้โลจริงๆเมื่อวานยังใช้งานเราอีกกับหมูกับหมาเลย คุณอามคะ คุณอามจะเอาไปไหนอะคะ พวกเราจะเก็บไว้กินมื้อเที่ยงกับมื้อเย็นนะคะ
พวกแกนี่ได้คืบจะเอาศอกเนาะ มื้อเที่ยงกับมื้อเย็นอ่ะ ก็กินเอ็มร้อยผสมกาแฟสิวะ
แล้วอาหารพวกนั้นล่ะคะ คุณอามจะเอาไปทิ้งเหรอ
ฉันจะเก็บไว้ให้พวกแกกินอีกสามวันไง
แต่ทางเราไม่มีตู้เย็นนะครับแค่สามวันน่ะก็ขึ้นลาแล้วนะครับ
อย่าเรื่องมากได้ปะ ถึงมันจะเน่าอ่ะ พวกแกต้องกิน ฉันซื้อของดีๆให้พวกแกกินก็ถือว่าเป็นบุญปากละ รู้ไหมว่ามื้อเนี่ย ฉันเสียไปตั้งสามร้อยกว่าบาท อี คนงาน
ผิดจากที่คิดซะที่ไหนล่ะ นี่ลูกฉันจะโตไหมเนี่ย เงินก็ไม่พอไปซื้อของมาบำรุงเลยอะ
วันนี้ฉันเห็นคุณเมย์อะเอาเงินค่าแรงของพวกเรามาให้คุณอาร์มแล้ว ฉันว่า เดี๋ยวน่าจะแจกเร็วๆนี้แล้วล่ะ
แล้ว พ่อแกคิดว่าพวกเราจะได้ค่าแรงเพิ่มไหมอะ ที่เมื่อวานเราทำงานดึกจนถึงเที่ยงคืนเลยอะ
ต้องได้สิ ทำงานเหนื่อยแทบตายอ่ะ
จริงใช้งานเราอย่างกระทาส ถ้าไม่ได้นะหรือว่ามันเล่นตุกติกอะไรฉันจัดการเอง
แล้วเราจะไปจัดการอะไรมันได้ล่ะ ถ้ามันไม่ให้เนี่ย ก็ช่างมันเถอะ คนจนๆอย่างเราอะ สู้ไปก็ไม่ชนะหรอก
อ่ะนี่ของแกมี่สามพัน
ทำไมได้แค่สามพันล่ะคะหนูทำงานล่วงเวลาตั้งหลายวันไม่เห็นจะได้โอทีเลย
แกทำงานก่อสร้างนะเว้ยไม่ได้ทำงานบริษัทจะหวังอะไรกับโอทีวะ ผู้หญิงตัวเล็กๆแบบเนี้ย แบกหามได้นิดหน่อย ได้แค่เนี้ยก็ถือว่าเป็นบุญแล้วจะเอาไม่เอา
เอาค่ะ
แค่เนี้ย หอยเคน ของแกห้าพัน
เออแล้วเมื่อไหร่ค่าแรงจะขึ้นล่ะครับ ห้าพันเนี่ยแค่ส่งให้ที่บ้านก็หมดแล้วนะครับ
<laughs> ขึ้นค่าแรงเหรอวะ แกก็ไปเรียนให้จบปริญญาสิ ถ้าไม่มีปัญญาก็ไปไป ไป คนอื่นจะได้ต่อ อีห่า มาพลอย อ่ะ พันเดียว
พันเดียวเองเหรอคะ ฉันคิดว่าฉันจะได้เท่าเอมมี่ซะอีกอะ
ได้เท่าเพื่อนเหรอวะ แกกินแรงเพื่อน วันๆทำแต่อะไรตักทรายนั่นแหละ ไม่เห็นจะทำอะไรเลย ได้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วนะ ถ้าที่อื่นเขาไม่ให้แกด้วยซ้ำ
แต่พลอยมันช่วยนะคะคุณอาม
ไม่เป็นไรหรอกเอมมี่ แค่บริษัทไม่ไล่ฉันออกอะก็เป็นบุญหัวแล้ว ขอบคุณมากนะคะ
ก็แค่เนี้ย จำไว้นะเอมี่ไอ้พลอยไม่เห็นเดือดร้อนอะไรเลย แก สอดรู้สอดเห็นนั่นแหละ เสือก ฮัลโหลสวัสดีครับ ครับ
นี่ต่างหาก ที่เป็นค่าแรงที่แท้จริงของพวกเรา ที่ผ่านมาเนี่ย มันโกงค่าแรงเราไปตั้งเยอะ
ไอ้อาม ไอ้ชั่ว นี่แกทำแบบนี้ได้ไงอะแกอยากยอกค่าแรงแม้กระทั่งคนท้องอย่างฉันเหรอ
แรงงานอย่างพวกแกเนี่ย จะใช้เงินเยอะไปทำไมวะ วันๆใช้แต่แรง ไม่ได้ใช้สมอง ได้เท่านี้ก็ถือว่าบุญแล้วเว้ย
แล้วแรงงานอย่างพวกเราอะไม่สมควรได้เงินงั้นเหรอทั้งที่ตึกพวกเนี่ยมาจากฝีมือแรงงานของพวกเราทั้งนั้น ฉันแกทำอะไรบ้างนอกจากกระดิกนิ้วตีนไปวันๆน่ะฮะไอ้เคนไม่กูไม่กลัวมึงหรอกนะ
ไอ้เคน
ไม่
กูจะเอาเลือดหัวมึงมาล้างตีนกู
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ย คุณเมย์ครับ คุณเมย์ช่วยผมด้วยครับไอ้แรงงานพวกนี้มันจะทำร้ายผมและแถมมันขโมยเงินผมไปด้วยครับคุณเมย์ช่วยด้วยนะครับ
ไม่จริงนะคะ พวกเราต่างหากที่โดนคุณอามยักยอกเงินเดือนมาตลอด
ใช่ค่ะที่เห็นมันเลี้ยงข้าวเราอะจริงๆมาแล้วมันให้เรากินข้าววันละมื้อ พอเราไม่มีแรงมันก็ให้เรากินเอ็มร้อยผสมกาแฟ ถ้าคุณเมย์ไม่เชื่อเนี่ย คุณเมย์เอาร่างกายพวกเราไปตรวจได้เลยนะคะ
คุณเมย์ครับ ไม่จริงนะครับคุณเมย์ก็เห็นอยู่อ่ะผมเลี้ยงข้าวพวกมันเป็นอย่างดี เงินเดือนผมก็ให้ตรงทุกเดือน ผมเนี่ยนะครับจะกล้ายักยอกเงิน ไม่จริงหรอกครับ
ฉันเชื่อค่ะ เชื่อคนงานนะคะไม่ได้เชื่อคุณ
คุณเมย์ คุณเมย์จะเชื่อแรงงานพวกนี้เหรอครับพวกมันไม่มีหัวนอนปลายเท้าคำพูดพวกมันอ่ะก็ไม่น่าเชื่อถือเลยนะครับ
ฉันเชื่อสิ่งที่ตาเห็นแล้วก็สิ่งที่หูได้ยินค่ะ คุณเป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอคะว่าแรงงานเนี่ยใช้แค่กำลังไม่ต้องใช้สมอง
คุณเมย์ ได้ยินหมดเลยเหรอครับ
ต่อหน้าฉันเนี่ยคุณทำตัวเป็นพ่อพระมาตลอดแต่ลับหลังกลับทำตัวชั่วพวกเขาก็คนเหมือนกันนะคะคุณกล้าทำขนาดนี้ได้ยังไง
ผมทำถูกแล้ว บริษัทคุณนั่นแหละที่โลกสวย ให้เงินเดือนมันเป็นหมื่นๆให้ทำไม วันๆใช้แต่แรง ไม่ได้ใช้สมองอะไรสักหน่อย เงินเดือนเท่านี้ พวกมันน่ะ มีสิทธิ์ได้เหรอครับฮะ
สิทธิ์ความเป็นคนไง แกลองมาทำดูไหม ฉาบปูนก่ออิฐตอกเสาเข็มเนี่ยแกทำได้ไหม
พอมีคนเห็นค่าเราก็มีไอ้ขี้เหยียดอย่างแกเข้ามาเอาเปรียบแต่คิดว่าตัวเองสูงส่งนักเลย แก มันก็ทำงานหาเงินประทังชีวิตไปเหมือนกันนั่นแหละ
ฉันไล่คุณออกค่ะ
คุณเมย์ครับ
คุณถูกจับข้อหายักยอกเงินและกดขี่ใช้แรงงานลูกน้องเกินควรไป
ไปไปปล่อยด้วยไป เอ้ยเอ้ย
ฉันขอโทษพวกเธอด้วยนะ ฉันสัญญาว่าพวกเธอจะได้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่พวกเธอสมควรได้รับ แล้วฉันเนี่ยจะพาพวกเธอไปไซต์งานก่อสร้างใหม่ ฉันจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกฉันสัญญา
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับคุณเมย์
เออฉันขอโทษนะเกือบทำแผนพวกเธอพังหมดเลยอะ
ไม่เป็นไรก็แกไม่รู้นี่
ในที่สุดพวกเราสามคนก็เป็นอิสระจากไอ้ชั่วนั้นสักทีนะ
จริง แล้วถ้าต่อไปเนี่ยฉันโดนเอาเปรียบแบบนี้ฉันก็จะลุกขึ้นสู้เหมือนวันนี้อีก
ฉันก็เหมือนกันฉันจะไม่ยอมอีกแล้ว
ใช่อย่างที่เขาว่าชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปนะพวกเรา อืม
เย้